มาคือเก่าหั่นละจ้าเพื่อนๆทุกคนเอ้ยนี่ ขนมจีนราดกับน้ำปลาร้าหน่อยนึง ตอนน้อยๆเนี่ยมากมากกินได้สมัยเป็นเด็กน้อย <laughs> อืม หิวแล้วนี่ บ่สวัสดีดอก <laughs> เขายังว่ามีแต่มาเด้อกินข้าวเด้อ <laughs> คลิปใดก็มาเด้อกินข้าวเด้อจักสิเฮ็ดหยังเนาะกับทักทายเนาะ <laughs> จังว่ามาเด้อ ใส่หอยน้ำเชอรี่ ใส่เกลือ ตอนมะฮุ่งมากแบบนี้ล่ะตอนใหญ่ๆเฮ็ดคุรูคาลี <laughs> ฮู้จักบอกภาษาอีสานว่าละคำคารูคาลี <laughs> จนลูกพนักงานหัว เขาจึงพากันหัว หัวขวัญ จักแม่นหยังดอกอีโลโกกัง <laughs> ซ่องอีโลโกกัง <laughs> สิเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วล่ะ อืม ผักชะอม แซ่บ มีไข่นำ <laughs> จักสิไปวางหม้องใด กล้องก็ได้น้อยซะละบัดนี้เนาะ <laughs> แต่ยังบอกว่าซ่องซ่องตะกุกตะกักเนาะ <laughs> อืมผักบุ้งเนื้อมากรอบให้เลยอืม ตำเองแซ่บเอง ผักขันจอง เอามาจากหน้าพี่สาวพี่สาวเพิ่นปลูกไว้ไร่หนึ่งเพิ่นปลูกไว้ขาย อืม คักบ่บ้านข่อย อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ ได้ยินเสียงไก่ขันบ่ <laughs> ได้ยินเสียงไก่ขันบ่ทุกคนเพื่อนๆ คลิปใดสิต้องมีเสียงไก่ขันเด้อ คลิปข่อยหัน ของแท้ต้องมีเสียงไก่ขัน <laughs> ไก่ข้างบ้าน นั่นเลย ขยันขันได้ คันนอนเว้นอยู่ก็สิว่าโอ้ยแจ้งแล้วบอกว่า <laughs> แม่นบ่แล้ว แจ้งแล้วหาดีแฮงเว้าแฮงขัน แฮงเว้าแฮงขันนะเพิ่นอืม ไอ้สิว่ามากินตำบักหุ่งน้ำดอก แต่บ่มีไก่ขันอย่าคลิปของปลอมเด้อ <laughs> ตุ๊กติ๊กแฟนเพจนี่จะต้องมีเสียงไก่ขันหันให้เด็กขันอีกแล้ว <laughs> หัวซะละ แต่ละมือคิดหาคอนเทนต์เนาะ จักสิเฮ็ดอีหยัง <laughs> ตำบักหุ่งตัว โอ้ยลืมกินไข่ตัว ไข่เป็ด เห็นไหมคะ ทุกคนไข่เป็ด อืม โอ้ยมันนัว <laughs> แต่ใครใครได้มันนี่ต้องไปกินรี่หลังไม้ ต้องรี่หลังไม้ น้ำแข็งบ่แม่นหยังหรอก อืมเขาต้องกินแต่ไข่แดง บ่ได้มีโตเลยนะ เว้าแล้วก็สิไปละพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามในเด้อตุ๊กติ๊กแฟนเพจเด้อสิไปรีหลังไม้นะสิไปรีกินตาสวดอยู่ผู้เดียวดอก <laughs> ลงจิตใหญ่มันก็หลายเนาะกินกับบ่หมดนะ พอลงง่ายก็ยามพี่น้องเบื่อเนาะยามเพื่อนๆทุกคนเบื่อ เพื่อเอาซ้ำนี่ละเด้อสันเด้อ